ว อืม
ต้องแต่เศรษฐกิจนั่นแหละที่ว่ามันปลูกในรั้วบ้านได้
นั่นแหละ ใช่ ถูกต้อง ๆ ให้เขา
ใบพลูใบอะไรเนี่ย
ได้กินอิ่มก่อน มันให้เขาได้อยู่ได้ก่อน ไอ้เรื่องขายมันตามมาเองแม่เราก็ทำเป็นอยู่แล้ว เราเป็นแม่ค้า อืม ก็ เออ อุ๊ย ดี โครงการนี้หนูเห็นด้วยแม่ว่างั้น
ปลูกไว้แต่ในรั้วบ้านน่ะแต่มันขายได้
ใช่ ก็ฉันบอกแกแล้ว
เหมือนกับที่เราไปซื้อบ้านของเมอาป๋องน่ะเห็นไหม
อืม
20-30 บาทเขาก็เก็บให้เก็บให้แต่เขาคนเฒ่าเขาหูเป็นคนหูจะเก็บเงินเนาะเขาก็เก็บไปเก็บมาก็อยู่ในกระตาหมากเส้นหมากเขาก็มีแต่เงินนะ
ใช่ แม่น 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 มันก็อยู่ได้ตามสถานะของการเป็น ชีวิตแบบคนบ้านๆ ชาวไร่ชาวนา เออ ฉันก็บอกแกแล้วว่าแม่คะไอ้เรื่องพันธุ์ปลากับก็เรื่องของกล้วยงบต้นทุนน่ะปลูกหน่อเนี่ยอย่าเกิน40,000นะเดี๋ยวกลางปีหน้าค่อยว่ากันพอบ้านเสร็จจะมาพูดกันหนูจะรับจ็อบวิจัยสักหนึ่งเรื่องเรื่อง40,000แล้วตั้งใจจะมาลงทุนให้เรื่องนี้ หนูเห็นแม่อยากทำเงินไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะใช่แต่หนูตั้งใจว่าซั่นเห็นจะบอกเรื่องปลูกหมากปลูกพลูเออก็ดีอย่างน้อยอย่างน้อยเฮ็ดไปตอนแรกๆขายบ่ได้ก็คนเฒ่าได้มีงานเฮ็ดได้มาหดน้ำหดนั่นนะเขาก็ได้ออกกำลังกายไปเออ
มันมีคนไปนะเดี๋ยวก็คนเฒ่ามาซื้อเองเนาะ
ให้เขาได้ทำอะไรเออให้เขาได้มีอะไรทำ เออใช่เพราะชีวิตของเขาน่ะเขาไปจับจอบจับเสียมหนักๆเหมือนสมัยก่อนมันไม่ได้ เหมือนสมัยเราเป็นเด็กมันไวมันไม่ได้แล้ว อืมเขามีแต่อยู่กับที่แล้วเขา control นา เขาจึงเอาน้องชายเขามาช่วยไงช่วยงานเขาโดยเขาก็เอื้อให้น้องชายเขามีที่ทำกินแล้วเขาก็ได้ใช้น้องชายเขา เออก็ดีเพราะน้องชายเขาไม่มีอะไร มันก็ดีสมัยทุกเขาอยู่ในบ้านเขาสั่งเอาแล้วอืม แกก็เลยพูดอย่างนี้กับฉันไงเออเออเห็นด้วยยาย ก็เห็นแกว่าอยากปลูกพลูก็โอ้ยายหนูเห็นด้วยเห็นด้วย เดี๋ยวต้องหาพันธุ์มาละ อีเทะมันทำบ้านขึ้นอย่างสวยแล้วเอาสิ ก็จะมาซื้อพลูบ้านคนคนสวย <chuckles> บ้านสวย <chuckles> ลองดูสิโอ้ยบ้านงามธุรกิจดีเนาะว่าซันเอ
เอากระมูเจ้าแล้วก็ก่อนเนาก็แต่เกิดรูปบนเนี่ยก็เกิดแต่กุยพื้นกุยโตเนาะ
อ เออ
แล้วก็แต่โอ้ย ใครรูปก้อนม่วงบ่เออในก้อนให้คุยในเกิดด็อกเตอร์คุยในเกิดด็อกเตอร์คุยในกู้ใครกูเน
แมน แล้วฉันถามเธอหน่อย ถ้าเศรษฐกิจถ้าฐานะไม่ใช่เศรษฐกิจนะถ้าฐานะทางสังคมเธอดี เป็นเธอน่ะเวลาคนมาทำธุรกิจในบ้านเธอหรือชาวคนเฒ่าคนแก่
มันจะเป็นอีกสังคมหนึ่ง
เธออยากไปคุยกับบ้านคนที่เขาสวยแล้วเขาจบด็อกเตอร์ด้วยว่าเธอไปซื้อของเขากับไปซื้อคนไม่มีอะไรอะของเหมือนกันน่ะเธออยากจะไปหาใครฉันถามหน่อย
มันได้มองโน่นมองนี่ถามโน่นถามนี่
มันได้ถามเขามันได้หูจัก
พาได้รับรู้อะไรและยิ่งแต่แกได้รับเสด็จแกได้มีรูปของแกสวยๆเนาะมี่สังคมหนึ่งได้ยืนอยู่กับผู้ว่าได้อะไรอย่างเงี้ย่
เออ ใช ใช่ ใช เวลาเขาก่อนมาเกิดก็ได้เว้าโอ้ป้าลูกว่านะเออเกิดไอ้จงอาจารย์เขาได้เว้าไงเหมือนกับเขาได้อยู่กับคนมีสังคมมันก็ดีด้วย
แล้วก็มาอุ้ย
จริงๆอะเขามาซื้อพลูมันก็คือหน้าที่เขาแหละงานเขาแต่ว่าเขาเธออยากไปไปไหนล่ะระหว่างได้พลูเหมือนกันแต่หนึ่งเธอได้สังคมไง
อยากเข้าไปเบิ่งเฮือนเขา
เอออยากเว้าอยากหยัง
พอได้ไปเห็นเฮือนเห็นพอได้ไปเห็น
เออ
เฮือนเห็นซานเขาพอได้ไปเห็นลูกเห็นนั่นเห็นนี่เขาโอ๊ะ
โอ้
นาเกนั่นน่ะเออ
ยิ่งเฮือนแกสวยด้วย
ครอบครัวเราครอบครัวน่ะคือหะมองเรา
เออ
จีแม่โอ้ยเราบืนรับเสไดเราแม่เราก็บืนหมดนะเกนะแน่ผู้วอคู่ว่าก่อนเราก็เกิดแต่ครูบาอาจารย์นะเกนะแน่
เขามีหน้ามีตา เออ ใช่ใช่
ไอ้คนที่มันจ้องที่จะมันดูถูกเหยียบหยามมันจะพูดยังไงได้มันก็ไม่ชนะเขาน่ะเข้าใจไหมเพราะศักยภาพทางสังคมคือคนเขามาเห็นแล้วไง
มันไม่ชนะ ถูก
เราไม่ต้องพูดอะไรเลยด้วยซ้ำไป
เออ นั่นแหละบางทีแกอาจจะรำคาญก็ได้มาซื้อพลูทีละ10 20 บาทบางทีขี้เกียจคุยเพราะคือมันหมายความว่าคนเขาทำงานจนเป็นปกติแล้วเขาได้เยอะแล้วก็มันก็จะรู้สึกเบื่อน่ะ
เฉยๆเท่าเนี้ย
มันจะเบื่อไปเองมันจะเฉย
เงิน 20 30เงิน50อะไรอย่างเงี้ย
เออปกติแกให้คนมารับก็ได้ คือเขาอยู่อย่างเงี้ยทุกวันมันเป็นงานคนแก่ไงนานๆปี2 ปีแกอาจจะเบื่อก็ได้ เออเข้าใจ นี่คือหางานให้คนแก่ทำแกได้มาหด น้ำเช้าแลง มาเก็บให้ทันยายดวงเด้อฉันว่า เราก็สิมานั่งเก็บหัวฮอดค่ำ ยอดอ่อนก็เก็บหมดเขาว่า อันนี้เอาเมียเข้ามาอยู่นำให้เขาได้เบิ่งกันคนเฒ่า เดี๋ยวสักพักพี่แก้วมาอยู่บ้านแล้วมันก็ต้องเป็นครอบครัวของเขาเป็นอาณัติของเขาเป็นอาณาจักรของเขา เขาก็จะมีที่ส่วนตัวของเพิ่น ดีดีดีที่เฮ็ดจั่งซี้ก็ดี เขาจะได้แบ่งสเปซแบ่งพื้นที่ ของเขาพื้นที่มันคือความเป็นส่วนตัว มันบ่ได้ว่าบริบทมีส่วนนะในทางบริบทมีส่วนในทางทฤษฎีสมมุติพี่แก้วเขามาอยู่บ้าน เขามีปัญหาอะไรในบ้านเขามีสิทธิ์พูดเดือดร้อนแต่ความที่แกไม่ได้อยู่ในบ้านด้วยในบางเรื่องแกไม่จำเป็นต้องรับรู้ แกมันก็ทำหน้าที่ของแกไปเหมือนแกก็ชนชั้นยายทวดเนาะเอออย่างเงี้ย การในอยู่ในพื้นที่มันก็ทำให้คนเรา ส่งผลต่อจิตใจต่างกันต่างกันมันไม่เหมือนกันนะ
ความเคารพ ก็จะเกิดความเคารพ มันเหมือนลักษณะ
แต่ถ้าเธออยู่ด้วยกันนะร้อนเป็นไฟร้อนเป็นไฟไปเหมือนกันเขาด่ากันก็เห็นตีกันก็เห็น
ความเคารพมันจะไม่มี
ไม่มีไม่มี
เพราะมาเห็นกันทุกวัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่
ใช่
ช่วงระยะว่างมันห่างกัน
มันต้องมีสเปซ
ไปบ้านยายทวดหน่อย ไปดูบ้านยายทวดมีหิ้งพระ
เออ เออ
มีความเป็นอยู่ที่แบบ
ถูกต้อง
สมภูมินะใครนะแน่ลาเกิดตำแหน่งหน้าที่เกิดนอแบบตำแหน่งสูงนั่นเอง
ใช่ มาเบิ่งลูกหลานพวกฉันมาพักแต่ไม่ใช่ว่าใครมาอยู่บ้านเขาก็ได้นะเขามาเขาจะมาทำตัวงี้ไม่ได้แล้วมึงขับรถไปเกได้อย่างเงี้ยมึงก็ไม่กล้าเข้าไปบ้านเขาเข้าใจไหมเพราะเขามีแต่ผู้ใหญ่มาแล้วที่สำคัญยายเขาจะเป็นอีก กลุ่มหนึ่งหรือสังคมครอบครัวอีกอันหนึ่งปั๊บเขาก็จะปฏิสัมพันธ์กับคนคนนั้นแต่อยู่บนนี้คุณบ่คุณเห็นหมดไฟมันไฟไปนำกันนะเพราะเขาอยู่ด้วยมาใจเขาไม่คิดแต่ตาเขาเห็นไง เออแต่ถ้ามันเอาที่ออกไปอยู่อีกข้างหนึ่งที่เขามีอะไรทำของเขาปั๊บพี่แก้วเขามีอะไรเขาก็จัดการเป็นของเขาคือการออกห่างอะ คือต่างบริบทมันต่างคนนี้มันส่งผลจิตใจเขาต่างกันนะในทางทฤษฎีเนี่ยฉันบอกจะทำยังไงเนาะให้แกมีที่อยู่ที่มีความเป็นส่วนตัวของเพิ่นเพราะบางเรื่องแกไม่จำเป็นต้องรับรู้ก็ได้บางเรื่องมันไม่ได้ทำให้แกรู้สึกดีไงบางเรื่องมันอยู่ที่อย่างลูกดื้อไม่ดื้อคุณไม่คุณน่ะเพราะสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนี้แม่แกอยู่ทุกคนดูก็ได้ไม่จำเป็นต้องถึงหูแกเพราะสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วไงเนี่ย เนี่ยมันนี่ไงฉันถึงได้เข้าใจว่าพอเรื่องเกิดทุกอย่างแล้วถึงแบบนี่คือฉันอยากแยกบริบทแกออกจากตรงนี้บางเรื่องไม่จำเป็นที่แกรับรู้ก็ไม่จำเป็นเพราะมันไม่ได้ทำให้แกดีขึ้น อืมบางครั้งเรื่องทุกอย่างมันไม่ได้แก้ได้โดยแกแกไม่ใช่เจ้าของเรื่อง อืมนี่ไงแต่พอเห็นอย่างเงี้ยปั๊บโอ้ฉันยิ่งแต่ดีใจเลยอะโอเคเห็นด้วย
ตกลงถ้าเราไปทางนี้มันจะใกล้กว่าหรือทางนี้มันใกล้กว่านะ
ทางนี้ไกลกว่า
ไกลกว่าเนาะ
ใช่เพราะมันต้องไปสังขะเอ๊ยปราสาทแล้วมันจะอ้อมสังขะมาทางนู้นอีกพอทางนี้ปั๊บ
ไปปราสาท
ตัวเองลองขับไปจะรู้สึกว่าทางเนี้ยไกลเนาะกว่าจะถึงกันตดระมวลทีกว่าจะอะไรทีตัวเองจะสังเกตนะ
อืม อันนี้มันคือตัดไปแล้วก็มันเจาะ
เออ มันตัดไปแล้วก็ตรงลูกเดียวมันต่างกัน มันเวลาคนขี่ต้องสังเกตสังเกต2อย่างหนึ่งดูจากเข็มไมล์ เวลาอาจจะเหมือนกันแล้วก็สังเกตในความรู้สึกที่เราขับไปทุกวัน
จะนอนที่ไหนพอใจก็ เชิญ ไม่ต้องเอาเงินมายื่นให้ฉัน
โอ๊ยแกมีโครงการทำแล้วแกจะได้ไม่เอาหัวแกไปคิดอย่างอื่น <laughs> แกจะได้เอาหัวแกไปนั่งคิดอย่างอื่น โครงการเขาโปรเจกต์เขาหลาย พลูขาวภูกอบ